เอาหา เอ หนึ่ง นะคะ นะคะ เอ หนึ่ง ลิมิต สูตรให้ไปแล้ว A เอ่อโทษทีค่ะ v เข้าสู่ค่าอะไรนะ ลบหนึ่ง v บวกหนึ่งคูณกับสองลบ v หารด้วย v ลบหนึ่งคูณ v บวกหนึ่งนี้ตามสูตรเลยนะคะ คุณก็เอา v เท่ากับลบหนึ่งเข้าไปแทนสองลบลบหนึ่งได้ สามข้างบนได้สามข้างล่างได้ แทนเอาลบหนึ่งเข้าไปแทนลบหนึ่งลบหนึ่งได้ ลบสองนะคะฉะนั้นก็เลยได้เป็นลบสามส่วนสองหา เอ สอง ลิมิต v เข้าสู่ หนึ่ง v ลบหนึ่งคูณกับสองลบ v หารด้วย v ลบหนึ่งคูณ v บวกหนึ่งนะคะตัดตัดแทน v เท่ากับหนึ่งลงไปข้างบนได้ หนึ่ง แทน v เท่ากับหนึ่งลงไปข้างล่างได้ สองนะคะฉะนั้น เอ หนึ่ง เท่ากับลบสามส่วนสองแล้วก็ เอ สอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองค่ะเอาโทษทีค่ะ เขียนตรงนี้ไปก่อนนะสำหรับคนที่หาค่าไม่ได้ อ่ะจากนั้นนะคะ เราก็แทนค่าลงไปนะคะหาแทนค่า เอ หนึ่ง และ เอ สอง ลงไปจับอินทิเกรตทั้งสองฝั่งนะคะ มันมีคุณสมบัติของการกระจายถูกไหมคะ อ่าคุณก็กระจาย dv เข้ามาจับอินทิเกรตคราวนี้ ทั้งสองเทอมมีสองอยู่จริงๆคุณเอาสองคูณเข้าไปได้เลยนะคะ คือจะทำยังไงก็ได้เนาะคุณจะคูณไปคุณจะเอาสองเนี่ยย้ายไปฝั่งขวามือไว้ตั้งแต่ต้นไปฝากไว้กับเศษหนึ่งส่วน x dx ก็ได้ นะคะหรือคุณจะจับอินทิเกรตไปก่อนแล้วเดี๋ยวย้ายไปทีหลังก็ได้นะคะอาจารย์ก็ อินทิเกรตก่อนนะคะอินทิเกรตเศษหนึ่งส่วน v dv ได้ อินทิเกรตเศษหนึ่งส่วน v บวกหนึ่ง dv ได้ ln v บวกหนึ่งนะคะอินทิเกรตเศษหนึ่งส่วน v ลบหนึ่ง dv ได้ ln v ลบหนึ่งนะคะฉะนั้นส่วนสัมประสิทธิ์ตัวนี้มันเป็นค่าคงที่ตอนเราอินทิเกรตเราดึงออกนอกเครื่องหมายอินทิเกรตเฉยๆไม่มีอะไรนะคะฉะนั้นพอออกมาก็เลยได้หน้าตาแบบนี้ ตัวนี้มีสองตัวนี้มีสองอาจารย์ก็เลยบอกว่าโอ้ย้ายไปฝั่งขวามือสมการดีกว่ามันอยู่ในรูปผลหารคุณย้ายไปฝั่งนี้ก็กลายเป็นผลคูณนะคะ อ่ะจากนั้นลบสาม ln v บวกหนึ่งเนี่ยลบสามตัวนี้มันคือยกกำลังของ v บวกหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ก็แค่เอาขึ้นไปยกกำลัง นะคะ ซึ่ง v บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังลบสามมันคือเศษหนึ่งส่วน v บวกหนึ่งยกกำลังสามถูกไหมคะ Ln ผลบวกคือ ผลคูณใช่ไหมคะ ก็เลยได้เป็น ln ของ v ลบหนึ่งหารด้วย v บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม อันนี้ก็เหมือนกัน ln ผลบวกก็คือ ผลคูณ ของค่านั้นถูกไหมคะ ก็ได้เป็น ln c เอ่อ x กำลังสองแล้วก็ c กำลังสองอย่าลืมนะ x ตัวนี้เป็น x ใหญ่เนาะ มี ln ทั้งสองฝั่งเป็นยังไงคะ อ่าตัดกันได้ อาจารย์ก็เอา ln ออกละ เอา ln ออกไปเลย นะคะ ฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้เป็น v ลบหนึ่งหารด้วย v บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามคูณอยู่เออมีค่าเท่ากับ x กำลังสอง c กำลังสอง นะคะ แต่ว่า v เนี่ย เราเป็นคนกำหนดเข้ามาใช่ไหมคะ v มีค่าเท่ากับ y ใหญ่หารด้วย x ใหญ่ใช่ไหม อ่ะเราจะแทนคืนแล้ว เพราะตอนนี้เราเอาเครื่องหมาย diff ออกหมดได้แล้วเรา integrate สำเร็จเรียบร้อยเป็นไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ ฉะนั้นขั้นตอนถัดไปเราจะต้องเปลี่ยน v ออกไป เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวแปรที่โจทย์รู้นะคะ แต่เรากำหนด v มีค่าเท่ากับ y ใหญ่ส่วน x ใหญ่ครูก็แทนค่ากลับลงไป อ่ะก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา อันนี้มีคอรนอมันดูขี้เหร่ใช่ไหมอาจารย์ก็จับมันทำให้เรียบร้อยนะก้อนก้อนข้างบนจะได้เป็น y ใหญ่ลบ x ใหญ่ทั้งหมดหารด้วย x ก้อนข้างล่างจะได้เป็น y ใหญ่บวก x ใหญ่ทั้งหมดหารด้วย x นะคะ แต่เนื่องจากมันยกกำลังสามอยู่แล้วข้างล่างมันหารด้วย x สิ่งอาจารย์ดึง x ออกไปเลยก็กลายเป็น x ยกกำลังสาม ถูกไหมคะ จะได้ x ยกกำลังสามออกมา ข้างบนมี x ข้างล่างมี x กำลังสามตัดกันเหลือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งส่วน x กำลังสองเศษซ้อน มันก็คือ x กำลังสองนั่นเอง แต่ฝั่งขวามือของคุณ มี x กำลังสองอยู่ x กำลังสองกับ x กำลังสองก็ตัดกันหมดไปนะคะ สุดท้ายแล้วเหลือแค่หน้าตาง่ายๆแบบนี้ อ้าว ถึงขนาดนี้จบยังเนี่ย ยัง เพราะ y ใหญ่กับ x ใหญ่เนี่ย เราก็เป็นคนกำหนดมันขึ้นมา เราจะต้อง ทำมันกลับไปให้อยู่ในรูปของ y เล็กกับ x เล็ก ซึ่ง เราเป็นคนกำหนดมาใช่ไหม แล้วเราไปหาค่า x กับ k ตอนนั้นน่ะ เราก็แทนกลับอีกที เรารู้ว่า x เล็กมีค่าเท่ากับ x ใหญ่ลบหนึ่ง y เล็กมีค่าเท่ากับ y ใหญ่บวกหนึ่ง แต่ตอนนี้เราจะเอา y ใหญ่เข้าไปแทนกลับให้เป็น x เล็ก ก็ต้องจับย้ายข้างอีกทีนึงนะคะ ฉันก็จับย้ายข้างไป ฉันก็ได้เป็น x ใหญ่มีค่าเท่ากับ x เล็กบวกหนึ่ง แล้วก็ y ใหญ่มีค่าเท่ากับ y เล็กบวกหนึ่ง ใช่ไหมคะอ่ะได้อย่างนี้ปุ๊บก็แทนกลับเข้าไปเลยเรียบร้อย นะคะ จะจบแล้วอีกนิดเดียว เนี่ยค่ะ ก็แทนลงไปเฉยๆนี่แหละ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยไปเรื่อย และก็จบลง ที่ตำแหน่งนี้ มีใครมีคำถามไหมคะ?